อ โอเคโอเคโอเค
I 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 wish กับ I wish กามินนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โอเคโอเค
ไม่ที
หนูสวัสดีนะคะ
ด้อมเดจีด้อมเดจีข้ามาช่วยผมด้วยด้อมเดจี
ช่วยพวกหนูด้วยนะ
ด้อมเดจีเข้ามาช่วยผมด้วยมามามาสวัสดีน้อง
โอเค ฟิล์มฟิล์มอยู่กับป๋าวันฟิล์มอยู่ป๋าวัน
หนูหนูกดไหมสวัสดีนะค
น้องฟิล์ม
อ่ะหนูกดหนู
ส
ะ
กับป๋าวันเจ๊อยู่กับอา
วัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอเคค่ะ
กามิน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องฟิล์มกดให้ก็ได้ค่ะ
นะคะค่ะฟิล์มกดฟิล์มกด
จ้าจ้าจ้า
โอเคค่ะ
อ่าฟัง
ด้อมเดจีเข้ามาช่วยผมด้วยด้อมเดจีผมไม่มีใครเลย
แหมป๋าไม่มีใครเลยอยากได้ยูนิบ้างอะไรบ้าง
ใช่ป่าต้องแบกหนูแล้วแหละวันนี้
ป๋าอ้อนเก่งจะตาย
ด้อมเดจีครับ
ให้ทุกคนจ้าสวัสดีจ้าทุกคนจ้า
ขอบคุณนะคะ
เข้ามาช่วยพี่วันด้วยครับ
ช่วยด้วยช่วยพวกหนูด้วยนะคะ
โอ้
ขอบคุณ
อยู่
สอง
ค่ะน่ารัก
กับกามินแล้วสบาย
พันแล้วสามพัน
จังขอบคุณนะคะพี่ติ๊กขอบคุณค่ะ
แล้วเรา อยู่กับกามินแล้วสบายแล้ว
ขอบคุณพี่ๆนะคะ ขอบคุณครับ
พี่พาพี่นี่ไปเจอ
สบายแล้ว
ไปเจอน้องกามินพ่อกา
이래도 gift only Pk time double ค่ะทุกคนจะขอบคุณค่ะ thank you นะคะ everyone ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคน
ขอบคุณครับ
Thank you everyone.
ขอบคุณนะคะ thank you
ขอบคุณค่ะขอบคุณอาทิตย์ที่วัน
ขอบคุณค่ะ
อยู่กับกามินแล้วก็สบายแล้วทุกคน
พี่เออยู่ไหน ขอบคุณ ครับ
Thank you นะคะทุกคนจ้าขอบคุณค่ะ thank you
ทุกคนค่ะ tap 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 ทุกคน tap tap กันนะ tap tap
ทุกคนแท็บหน้าจอแท็บหน้าจอแท็บหน้าจอ
พี่น้องขอบคุณค่ะ thank you นะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนแท็บหน้าจอนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้
ขอบคุณจ้า thank you
กามินมา สบายแล้วเรา
จ้า
ทุกคนทุกคน
thank you ขอบคุณค่ะ
ทุกคนพี่เอช่วยหนูด้วยนะ
คนสู้ๆทุกคนสู้ๆทุกคนสู้ๆ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยูกิไนค่ะโอเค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 ขอบคุณจ้าทุกคนจ้าขอบคุณค่ะ thank you
ขอบคุณ
โอ้สามหมื่นไม่ได้วาย
น้องก็ไปกันได้สามหมื่นฟิล์มสวยเปล่า
หนู อุ๊ยสวยหนูอยากได้จังเลย สวยมาก
อยากได้นี่ลายเซ็นกามินเห็นไหมเนี่ย
สามสิบนาที
โอ้ my god เดี๋ยวหนูพาพี่กามีมาแหย่ไข่มดแดงที่บ้านหนู
สามสิบนาที
เขาจะไปไหมล่ะแล้วก็
Let's go นะคะ
ขอบคุณใจส้มครับขอบคุณใจส้ม
เออ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จากห้องน้องกามินครับ
พี่เอมันเอาเท่าที่ไหวเท่าที่ไหวขอบคุณนะคะขอบคุณ
ไม่เราสบายแล้วอยู่ฝั่ง อยู่ฝั่งกามินสบายแล้ว
เน็ตบ้านเน็ตของใครกระตุกเนี่ย
พี่ๆนะคะ
ไม่รู้ของใครอ่ะ
เน็ตของใครคะของหนูใช่ไหม
ไม่รู้ของเจ้โอเคอยู่นะ
พี่ๆคะเน็ตหนูช้าไหม ก็โอเคนะคะ
โอเคจ้าโอเคจ้าทุกคนจ้า
ขอบคุณนะคะ
let's go let's go let's go ไป
Let's go let's go let's go ทุกคน let's go let's go let's go
หรือ ว่าเน็ตป๋า เพราะว่า
เลย
ป๋าเนี่ย
ของหนูป๋าบอก
โอเคไหม
ของป๋ากำลังเชื่อมต่อ
ป๋าวันไม่ดีเนี่ย จะมาโทษคนอื่นเขาเนี่ยแหละโทษคนอื่นเขา
พี่เอค่ะพี่ๆค่ะ พี่เอเท่าที่ไหว
ไม่ป๋าวันโทษคนอื่นเขา
ขอบคุณค่ะทุก
เนี่ยพี่ๆบอกว่าโอเค ขอบคุณนะคะ
ของป๋าวันเป็นน่ะ
ของป๋า
โอเค
ขอบคุณค่ะทุกคนจ้า
โอเคแล้ว
ของป๋าของป๋า
ทุกคน tap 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 กันเขา tap tap กันเขา tap tap กันนะ
ทุกคนค่ะแถบหน้าจอนะทุกคนค่ะ
สบายแล้วอยู่กับน้องน้องกามินแล้วสบาย
โอเคจ้าทุกคน let's go
Let's go let's go let's go fighting fighting ทุกคน
ตุ๊กตาตุ๊กตาน่ารักจังเลย
fighting go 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 กามิน fighting fighting
파이팅! 파 이팅!
ขอบคุณค่ะ
fighting
삼십,
ขอบคุณค่ะ
fighting
삼십일นาทีค่ะทุกคนจ้าว้า ขอบคุณค่ะ thank you นะคะ
ขอบคุณ ค่ะพี่เอคูณสามขอบคุณค่
อยู่นี่ลงกี่
thank you
ะ
ลูกก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
นะขอบคุณค่ะ thank you นะคะ
ขอบคุณค่ะวันนี้ thank you ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
go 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 go
ขอบคุณพี่ๆเช่นกันนะคะขอบคุณค่ะ
ด้อมเขามาส่งใจส้มให้เต็มเลย
ขอบคุณค่ะ
ใจเขาน่ารักน่ารักน้องเขาน่ารักทุกคนเลย
อ่า
เออใช่พี่ๆน่ารักมากๆเลยขอบคุณ
โอ้แสนกว่า
ขอบคุณค่ะ thank you จุฬาชิโค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ go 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 แต้มคูณสามด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ thank you นะ ขอบคุณค่ะ
พี่เอคูณสามขอบคุณคร
โอ้แล้วแสนสอง
ขอบคุณค่ะ
ับ
thank you นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
thank you ค่ะ thank you แสนสองทุก คน
thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ thank you thank you everyone ค่ะ
โอ้ ค่ะขอบคุณค่ะวัน นี้ขอบคุณค่ะ thank you ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
Just ขอบคุณค่ะ
เย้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 
ค่ะ thank you thank you everyone ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชาวีขอบคุณค่ะ thank you นะคะ
thank you thank you ค่ะขอบคุณค่ะ ดูแด้มัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณ
สู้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 
뭐 ชาลีขอบคุณค่ะ
ซิสเตอร์ sister sister ทุกคนสู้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 
thank you นะคะ เอฟ ซี เดย์ family thank you นะคะ ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ
thank you thank you ค่ะ
가지고
ใช่ค่ะป่าหลุดป่าหลุดแล้ว
아
หมาหลุดปากเชื่อมอยู่ครับ
ป่าหลุดแล้วหนูนึก
ขอบคุณค่ะทุกคนจ้าขอบคุณมากนะคะ
สู้ไปครับทุกคนสู้สู้
thank you นะคะ
ขอบคุณทุกคน
สู้สู
thank you everyone
้
สู้
ค่ะโอ้
เอ้า
ๆทุกคนทุกคนช่วยหนูหนูเหลือคนเดียวช่วยด้วยช่วยทุกคนสู้ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ๆสู้ไว้ก่อนสู้ไว้ก่อนไม่เป็นไร
สู้ไปก่อนสู้ไปก่อนสู้ไป
สู้ก่อน
ไม่น่าสงสาร
คนเดียวทำอย่างไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปแย่ไข่มดแดง
ทำยังไง
สู้สู้
สู้สู้เฟรมสู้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 ทุกคนช่วยเฟรมนะ
สู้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 
อ่าขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณขอบคุณ
หนูโดนลุมทุกคนหนูโดนลุม
โดนลูก
อ่าสามสามคน have สามคนโอเคโอเคโอเค이렇게 이렇게 해봐야겠다 이렇게
น้องฟิล์มโดนลุมแล้วทุกคนสู้ๆ
ไม่ไรเกมเดียวเกมเดียวค่อยเชิญป่ามาไหม
ขอบคุณค่ะ thank you thank you นะคะ
คิวขอบคุณค่ะสู้ๆทุกคนเลยเลยสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคนจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม
Just hurt me till I can get my satisfaction.
โอเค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 
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สู้ๆตอนนี้นะคะเราโดนพี่กามินกับเจเจนะคะอ้อมเราไว้นะคะกอดเราไว้แน่นเลยนะคะทุกคน
โอเคโอเคโอเค
เหลือห้าลูกสู้
Let's go.
สองเกมนะคะได้ได้สองเกมนะอย่าดึงป่าวันมาใหม่ก่อนนะ เอฟ ซี ช่องแอล
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
พีเคกับน้อง
ขอบคุณนะ
ทุกคน
ทุกคน
คะขอบคุณค่ะ
สู้ๆทุกคนสู้ๆขอบคุณนะคะขอบคุณที่ support น้องกามินนะ
ขอบคุณค่ะ
ได้
บาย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 นะคะทุกคน
เดี๋ยวส่งไปส่งให้ครับส่งให้เจ้ก่อนส่งให้เจ้ก่อนไปส่งให้เขาไม่ได้ส่งให้เจ้ก่อน อะไร
ทุกคน
โอ้จะไปส่งยูนี่ให้น้องเฟรม
กอดเราแน่นแล้ว นะ
Strong everyone ค่ะ we so strong.
ไม่เคยได้ยูนี่เขาเลยทุกคน ส่งให้เจ้ก่อน
Already already แปดแปด M ค่ะ already แปด M ค่ะทุกคนจ้าหนึ่ง M thank you นะคะทุกคน
โอ้ สุดยอดเลยเก่งมาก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  เชิญเชิญป๋าวันหน่อยเชิญป๋าวันก่อน
นะคะ thank you
ทีวันทีวันอีกสอง
ว้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เกมอ่ะ
โฟ have glove อ่ะ
เดี๋ยวกันนะป๋าวัน
booster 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 me me booster game booster ค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
모닝 썸 타 ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้อ่ะ
티툼 ขอบคุณค่ะ มิทูนาทีจีกามินค่ะเมสุขอบคุณค่ะนนทัพขอบคุณค่ะชาวี thank you เอฟซีกามินขอบคุณค่ะเมน thank you นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ thank you อ่ะทำไมป๋าวันหายไปอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนจะ thank you นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญได้ไหมอ่ะเราเชิญไม่ได้เหรอตอนเนี้ยเราแข่งอยู่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูกด อันนี้ให้มันมีกดยกเลิกอยู่
อ่ะหนูยกเลิกแข่งก่อน
ยกเลิกแข่งก่อนอะเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเชิญป๋าวันก่อน
วันอยู่ที่ไหนคะ
ขอบคุณนะคะ บ้านหนูเหรอคะ
ป๋าวันไม่อยู่เอาตะแทนแล้วกันแรงดี
กามินหนึ่งคนค่ะกามินหนึ่งคนคนเดียว
เดี๋ยวหนึ่งคนเดี๋ยวหนึ่งคนเดี๋ยวเชิญตะ ตะ
Hi พี่หมีหวัดดี
กำ
Hi กามิน
สวัสดีค่ะ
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 พี่ปีหวัดดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดี
ไม่อยู่ฝั่งกามินนะไม่อยู่ฝั่งกามิน
สวัสดีค่ะ
ได้เลยกามิน you stay here in Thailand เหรอ
หนูอยู่ กับพี่ตะโอเค
มาใช่น้องเฟิร์นน้องฟิล์มอยู่ที่ตะ
กามินคำเกาหลีค่ะตอนอ่ะวันนี้
อยู่เกาหลีไง
เอาเข้า Korea แล้วเหรอ
Yes ตอนนี้โฮ
ใช่คำ
โอ้พี่ทิพย์หวัดดีครับ
ไปเมื่อเมื่อวานเมื่อวานตอนเที่ยงคืน
เอาเหรอ โอเค โอเค เอ่อ เอากี่เกมมาพี่พี่มีจะได้กี่พี่ทิพย์ขอบคุณนะครับพี่พี่เดจีแฟ
สวัสดีค่ะ หนึ่งเกมดีไหมคะ
มาอ่ะเมื่อกี้เล่นกับป๋าวันไปหนึ่งเกมแล้วไงเน็ตไม่เน็ตไม่ดีอ๋อป๋าวันเน็ตไม่ดีเอาหนึ่งเกม
มิลี่ ขอบคุณครับ อีกเกมใช่ไหม
น้องฟิล์มโดนลุมโอเคเดี๋ยวหนูกดให้ค่ะ
ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวหนูอยู่กับ
กด
ได้ครับได้
พี่ตานะคะ
โอเคโอเค
เอากามินมีอีเวนต์ใช่ไหม Fighting กามิน Fighting
สู้ๆ
สู้สู้
สู้สู้สู้กามิน
สู้สู้ๆ
Fighting
ทำได้
แต่ตอนเนี้ยผมต้องสู้สู้ก่อนเนี่ย
พี่ตาขาช่วยหนูด้วยนะ
โอ้ยผมเพิ่งขึ้นมาไม่ถึงห้านาที
จริงเหรอป๋า
ช่วย
เออ
วันเน็ตหลุดน่ะ
ด้วย ช่วยด้วย
Let's go
เพิ่งขึ้นมาไม่ถึงห้านาทีเนี่ย
ไม่รู้จะเอาใครดีป๋าวันเน็ตหลุดไง
ขอบคุณนะคะ thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคน
อาการหนักเลย
นะคะ thank you
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนเรา tap กันก่อนนะ เรา tap กันก่อนนะ
คนถัดไปก่อนถัดไปก่อนถัดไปก่อน
อะไรพี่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 ใช่ไหม
พี่พี่เดจีแฟมิลี่ขอบคุณมากครับ
พี่
ขอบคุณใจส้มมากๆ
พี่พี่ใช่ไหม
ใช่เดจีเขาน่ารักมากทุกคนเด
ครับ
Orange heart
จีเขา
พี่
ทุกคน
น่ารักขอบคุณค่ะ
ไรออนขอบคุณ
จ้า
พี่ เสกสรร
เดจีเขาไป
Let's go orange heart
สวัสดี
ทุกช่องเลยอ่ะเขาช่วย
สู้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 
พี่ทิพย์สวัสดีนะครับ
ทุกคนเลย
ใช่น่ารักมาก
พี่นินิวด้วยพี่สุ
นี่น่ารักมาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่พี่ๆ
ขอบคุณค่ะทุกคนจ้าขอบคุณค่ะ
เอ่อ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่
ปาร์คจี
you
ะ
ปาร์คสวัสดีด้วยครับพี่โซโก
ขอบคุณค่ะ
เตรียมเตรียม้ติดตาม
ขอบคุณนะคะ
ติดตามกับกับมีน้องกามินแล้วใช่ไหม
เราต้องช่วย
ติดตามแล้วค่ะ
โอเคโอเค
กันเราต้องช่วยกันครับ
น่ารักน่า
หนูเพิ่ง
ช่วยกัน
รักมาก
หนูหนูเพิ่งเลื่อนเลื่อนฟีดไปส่องช่องแก
tap แล้วกัน ขอบคุณครับนินิวขอบคุณครับ
แล้วก็ขึ้นไลฟ์
เพื่อนๆครับ ถ้าใครสามารถส่งเป้าหมายให้ผมได้ก็จะเป็นพระมหากรุณาธิคุณมากๆนะครับ
โอ้โห
หรือว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาวิปัสสนาวริสิพามุวินยูหิติให้ผมแล้วกันนะครับพี่
อ้อนเก่งเหมือนลิเกเลยอ่ะ ต้องเล่นบ้างอ่ะ
สาธุนะคะ
<laughs> พี่ทิพย์ครับ
ตาขอยืมใช้หน่อยนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
พี่คือความหวังของ
ขอยืมใช้หน่อย
คะ
ผม
อ้อนแบบเนี้ย
บ๊ายบาย
คือตอนนี้ผมอยู่อันดับสิบแล้ว
ทุกคนจ้าขอบคุณค่ะ thank you นะคะ thank you everyone ค่ะ
Legend อยู่อันดับสิบแล้วครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคนจ้าขอบคุณค่ะ
คือ ผมแพ้ไม่เป็นไรหรอก แต่ผมข้อขอแค่เป้าหมายของผมมีไว้พุ่งชนแค่นั้นพอ ผมแพ้ได้ทุกคนแหละ ผมขอแค่ชนะตัวเองก็พอแล้วพี่ทิพย์ทุกคนครับ
อ่า music is
ตอนนี้ตาตาอยู่เวลไหนเออะไรอ่ะ
เดจีแฟมิลี่
okay okay
ผม เอ หนึ่งครับ
โอ้เก่งจังเพิ่งร่วงมาเมื่อ
ไม่แต่ว่า
หนูชื่อฟิล์มค่ะ
วาน
ชื่อฟิล์มค่ะ
แต่ว่าผมผมแข่งไอ้
น้องฟิล์มค่ะ
ไอ้เล Legend อยู่ไงพี่มิ
music sound
อ๋อ Legend เหรอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
music is a big sound ค่ะ
แม่แม่พี่ทิพย์พี่ทิพย์อยู่นี่
okay
แต่ว่าพี่ทิพย์อะกำลังรอจังหวะอยู่
อ่า
เอ่อพี่โซเนียขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ tap tap ทุกคน
ก็
tap tap กันเร็วเร็ว
ก็ถือว่า
ทุก
เร็ว
เมตตากรุณา
คนอย่าลืมแท็บหน้าจอนะค
เร็ว
มุทิตาผมแล้วกันนะ
ะ
เร็วเดจีเดจี let's go
ครับ ทุกคนเเดจี
ขอบคุณนะค
let's go let's
Family
ะขอบคุณนะ
go
พี่ฟอยเวอร์ขอบคุณครับ
คะ สวัสดีค่ะพี่องค์อาจ
คือ
พี่น้องเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
ตุ๊กตาเหมือนกันเลยทุกคนดู
สวัสดีค่ะ
มาดามพี่ทิพย์ใช่ไหมครับ มาดามพี่ทิพย์ครับ ผมขออนุญาตเป็นมหาราณีทิพย์ได้ไหมครับ
นี่
ชื่อวิมนะขอบคุณนะคะขอบคุณ
มหาราณีทิพย์ไปเลย
ต้องอ้อน
ค่ะ
ผมว่าชื่อนี้น่าจะเหมาะ
เก่งเหมือนฟ้าแหละจะได้ เอ็ม วี พี ปาดเยอะๆหน่อย
ขอบคุณค่ะ
เอ่อโหวตให้หมดแล้วขอบคุณพี่ออส
หนูต้องไปเรียนอ้อนที่ไหนเหรอคะ
เออเรียนอ้อนกับตาเนี่ย
ด้วยพี่มายูขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะมี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ป้าขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะทุกคนช่วยกันน้องกัน
ขอบคุณครับพี่ป้าขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เร็ว
พี่โสดขอบคุณด้วยพี่
ขอบคุณนะคะ
แอลเอ ขอบคุณครับ
พี่จีเอ็
พี่สาเก
คุณเด
มขอบคุณค่ะ
เดเดจีทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาดามพี่ทิพย์กลับไปก่อน <laughs> มหาราณีทิพย์แล้วกัน อ่า ห้องเราฝากข้ามไปใจส้มให้กามินกันนะ ให้พี่มิด้วยให้ทุกคนเลยแล้วกันคุณนายซูชิสวัสดีครับ My Love
ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะฝากไปติดตามพี่ กามินด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พี่เปิ้ลขอบคุณใจส้มครับ
มีแต่น้องเนี่ยด้อมกามีมาติดตามเราเต็มเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่พี่ๆขอบคุณพี่พี่ๆด้วยนะคะ
เดี๋ยว
น่ารักมากน่ารัก
มหาราณีทิพย์นะ
โอเคค่ะ
มาก
มาดามทิพย์ใช่ไหมฮะ
วันหลังมาเล่นด้วยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับขอบคุณทุกคนนะ
ขอบคุณค่ะ
เอ็นดูเอ็นดูพี่ทิพย์อ่ะ ขอบคุณครับวิซิปเปอร์
กามินกินอะไร
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ พี่แป๋วมาแล้วพี่เบียร์เอาหนึ่งนาทีพวกพวกเราไม่มี challenge เห
ทุกคนแล้วแพ้ one minute five minute let's go
รอไม่มี challenge เหรอ
ไม่มี challenge นะคะทุกคน
let's go let's go let's go ไม่มี challenge หรอ
ไม่มี challenge นะคะสวัสดีค่ะ น้องฟิล์มสวัสดีค่ะพี่เจสวัสดีค่ะพี่อูสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ ผมก็ขอบคุณพี่ทิพย์ด้วยครับ
ทุกคนแล้ว let's
สวัสดีค่
ที่เอ็นดูผ
go
ะ
มครับพี่
Thank you ทุกคนจ้าขอบคุณค่ะ
แต่ ยังไงก็ฝากด้วยละกันเป้าหมายนะทุกคนฝากเป้าหมายกัน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณแล้ว
ด้วยครับเพื่อนๆพี่น้อง
booster booster ทุกคน booster
booster มาแล้วนะคะ booster มาแล้วนะคะ
โอ้ ย
ทุกคน
ได้อยู่นี่เหรอ
booster มาแล้ว
โอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ
แย่เลี้ย้ว แย่เลี้ยวเรา เสวเลย เสวเลย เราเสวเลย ไม่เป็นไร พวกเรา
Let's go
สู้ สู้
พวกเราเดจี Family สู้เขา
โอ้
กามินสู้เขา
กามินสู้ค่ะสู้กามิน
<laughs> ไม่เราอะไม่ต้องสู้ เราอะ tap เฉยๆ
아,
เรา tap เฉยๆ
ขอบคุณค่ะ
แต่เราไม่ต้องสู้เขา
ทุกคนเราโชว์พลังการ tap
와, 자포
Booster booster วู้
พี่ปอ
tap tap เราโชว์พลังการ
ผมขอแค่เป้าหมายอย่างเดียวพอพี่จัมโบ้
tap ขอบคุณครับ
Let's
สวัสดี
ขอบคุณ
go
พี่ลุกแอดมีแป๋ว
ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แป๋วจ๋าแป๋วอยู่กับ
พี่เฟิร์สเฟิร์สสวัสดีค่ะ
แป๋วอยู่กับมานะแป๋ว
ขอบคุณสำหรับการติดตาม
you
สวัสดีค่ะ
ทุกคนจ้า
พี่จัมโบ้ใจส้มกันแล้ว
ขอบคุณค่ะน่ารักจังเลย
สามสิบวิจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม
สามสิบวิสุดท้ายแล้วทุกคนสามสิบวิสามสิบวิ
สามสิบวิสามสิบวิทุกคนสามสิบ
จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมพี่ทิพย์
สามสิบวิ
สามสิบวิทุกคนเร็ว
จ๋า
สามสิบวิ
เร็วสามสิบ
พี่ทิพย์อาจจะข้าม
ขอบคุณ
วิทุกคน
มาเป้าหมายได้นิดหน่อย
ค่ะสามสิบวิสามสิบวิ
กามิน let's go กามิน let's go
โอ้ย
go go go
Everyone, thank you so much.
แม่บุญคึกมาแม่บุญคึกสิงโตแม่บุญคึกแกลลี่สิงโต
let's go go เออเร็ว go สิงโต วู้
พี่การยานัทสิงโตมาแม่บุญคึกพี่กินโกะสิงโตสิงโต โอ้ย มึงอีกแล้ว สิงโต
สิงโต
สิงโตกามินสิงโต ไอ้
จากกามินได้ถึงโตเราไม่ได้
สิงโตใกล้กามินไง บอกว่าสิงโตให้ส่งให้กามิน
อ๋อ
ไม่ต้องส่งให้ผม เฮ้ย เหนื่อยวะ
คือทางเราใจจะขาดนะ